ข่าวด่วนครับทุกคนบอสโจให้กำลังใจพี่หมอนอิงสู้ๆอย่าคิดมากนะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนเปิดแชทล่าสุดที่ทางด้านบอสโจหัวเรือใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับได้ส่งข้อความไปให้กำลังใจลูกสาวอย่างพี่หมอนอิงนะครับหลังจากเกิดประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นครับทุกคนเกี่ยวกับดราม่านู่นนี่นั่นนะครับเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับเนาะอ่ะบอสโจนะครับส่งข้อความไปหาพี่หมอนอิงบอกว่าสู้ๆอย่าคิดมากนะครับครูหมอนอิงก็เลยตอบกลับบอสโจไปบอกว่าคนอื่นพูดยังไงไม่สำคัญสำคัญคือพ่อพูดยังไงบอกยังไงแม่หน่อยบอกยังไงหนูฟังเท่านั้นนะครับบอสโจก็เลยตอบกลับมาว่าบางครั้งเนี่ยมีคนจ้องจะทำลายหรือมาคอมเมนต์ในทางลบๆอย่างเดียว อันนี้เห็นด้วยกับทางด้านบอสโจนะครับอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเติมอินเทอร์เน็ตมาเพื่อที่จะตำหนิคนอื่นต่อว่าคนอื่นนะครับนะทางด้านพี่หมอนอิงก็เลยตอบกลับไปว่าที่เหลือคือการทำงานค่ะพ่อนะครับบอสโจก็เลยบอกว่าดีแล้วล่ะลูกถูกแล้วนะครับเรามาไกลพอสมควรรู้อะไรคืออะไรนะครับ พวกไม่หวังดีมันมีเพราะเรามาแรงอันนี้คือคำพูดของบอสโจที่ได้มีการส่งข้อความมาถึงคุณครูหมอนอิงครับทุกคนอ่ะหลังจากที่มีประเด็นเนาะทุกคนสำหรับ เมื่อคืนนี้น่าจะเป็นประเด็นของเมื่อคืนนี้นะครับที่เหมือนกับว่าหลายคนเนี่ยเห็นพ่อเอกนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเหมือนกับว่าอันนี้ตรงๆเลยเนาะเดินทางกันไปงาน2คนนะครับเดินทางกันไปงาน2คนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่า ลำพังพ่อเอกเองเนี่ยก็คงดูแลอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลายคนที่มาคอมเมนต์เทเสียว่าทำไมทิ้งน้องทำไมไม่มาดูแลน้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางคนก็บอกว่าบอสโจจ้างมานะหายไปไหนอะไรแบบนี้นะครับทั้งที่พี่หมอนอิงก็ประกาศให้รู้แล้วว่า นะให้รู้แล้วนะครับว่า ทางด้านพี่หมอนอิงพี่อิงแองจี้เวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาได้มีการแจ้งบอสโจก่อนทุกครั้งนะครับเขาพูดขนาดนั้นแล้วนะครับก็ยังจะมาดราม่าอยู่นะสำหรับคนที่มาดราม่าต้องบอกว่า คนเราเนาะทุกคนมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เช่นอย่างกรณีของครูเอที่ตอนนั้นครูเอโดนทัวร์ลงหนักมากอันนี้เหมือนเป็นกรณีเดียวกันเลยนะครับเป็น ครูเอเนี่ย ตอนนั้นให้น้องเดินออกมาคนเดียวบนเวทีใช่ไหมครับทุกคนก็คือเข้าไปด่าครูเอแบบ โอ้โหนะครับเข้าไปด่าแบบ เทเสียสาเสียแต่ครูเอก็คือเมินดราม่าทั้งหมดก็ผ่านมาได้เห็นไหมครับครูเอใช้คำว่าเมินดราม่านะครับครูเอเนี่ย ปล่อยให้น้องลงมาจากเวทีคนเดียวแล้วผลที่ตอบรับผลที่เกิดขึ้นคืออะไรล่ะครับผลที่เกิดขึ้นนั้นก็คืออุ๋งอิ๋งเดินลงมาอย่างสง่างาม จากพ่อพ่อแม่แม่ FC แบบ ตอนแรกคิดว่าจะโอเคไหมหรือไม่โอเคทีนี้คือเราเห็นพัฒนาการของน้องนะครับเราเห็นพัฒนาการของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเก่งมากขึ้น นะครับน้องเก่งมากขึ้นแล้วก็น้องเนี่ยถือว่าเดินลงมาคนเดียวอย่างสง่างามแล้วได้รับคำชมไม่ใช่แค่ FC แฟนคลับได้รับคำชมจากสื่อทั่วโลก ได้รับคำชมจากสื่อทั่วประเทศแล้วภาพที่ออกมาเวลาอมรินทร์มาถ่ายช่อง7มาถ่ายช่อง3มาถ่ายช่องดังๆมาถ่ายนะครับก็จะเห็นอุ๋งอิ๋งเดินลงมาอย่างสง่างาม โดยที่ไม่มีใครจับน้องลงมาเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นทางแม่เวอร์ใช่ไหมครับคือเหตุการณ์เดียวกันครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ถือของเอง คือมันเป็นของส่วนตัวน้องนะครับน้องซึ่งน้องเป็นคนที่เกรงใจคนมากๆสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเป็นคนเกรงใจคนมากๆคือเวลาที่เป็นของส่วนตัวน้องก็จะแม่หน่อยก็สอนน้องบอกว่าให้หนูเนี่ยถือเองนะครับอย่างเช่นอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นของเราเครื่องอาบน้ำอะไรต่างๆเสื้อผ้าที่เป็นส่วนตัวของเราเนี่ยนะครับแม่หน่อยก็จะสอนให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือเองใช่ไหมครับบางคนก็ไปดราม่าบอกว่าพี่หมอนอิงกับพี่แองจี้ทำไมไม่ไปช่วยน้องขนของถือของอะไรแบบนี้นะครับทุกคนซึ่ง วันนี้พี่หมอนอิงกับพี่แองจี้ก็ได้มาเปิดเผยแล้วว่ามันเป็นของส่วนตัวน้องนะครับคือเอาจริงๆนะทุกคนอันนี้อุ้มอิ่มแบบว่า ไม่ได้จะบอกว่า FC ที่เข้าไปดราม่าเนี่ยไม่ได้รักน้องนะบางคนอาจจะรักน้องเป็นห่วงใยน้องจริงๆก็ได้ไงแต่บางคนเนี่ยมันอดคิดไม่ได้ว่าจะมาปั่นจะมาป่วนหรือจะมาจ้องที่จะคอมเมนต์ในเรื่องลบๆจ้องที่จะจับผิดในเรื่องลบๆหรือเปล่าแบบนี้ไงทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มมองว่า นะมันคิดได้2แง่มุมสำหรับคอมเมนต์แบบนี้นะครับอุ้มอิ่มก็อ่านนะอ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าเราก็เลือกที่จะเสพคอมเมนต์ไงครับทุกคน นะอันนี้คือสำหรับเรื่องนี้เนาะอุ้มอิ่มมองว่า อุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกเนี่ย มาบนรถตู้2คนเนี่ยแล้วอยู่ใกล้ๆบ้านใช่ไหมครับ คือ1เลยนะครับน้องเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พ่อเอกก็ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งดูแลตัวเองได้แล้วในบางบริบทอย่างบางทีน้องไปเข้าไปซื้อของอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็มีพ่อเอกประกบใช่ไหมครับทุกคนหลายคนก็ไม่ได้เป็นห่วงในเรื่องนั้นนะครับแต่ทีเนี้ยคือเข้าใจนะว่าบางคนเป็นห่วงบอกว่ากลัวว่าอุ๋งอิ๋ง จะมีอันตรายใช่ไหมครับกลัวว่าอุ๋งอิ๋งจะมีอันตรายเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนดังขนาดนั้นใช่ไหมครับทุกคนเราต้องมองแบบนี้ครับว่าอุ๋งอิ๋งน้องโตขึ้นเรื่อยๆน้องโตขึ้นเรื่อยๆเวลาที่ซูเปอร์สตาร์หรือว่านักร้องดังๆเนี่ยเขา ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้ออุ้มอิ่มเห็นนะเห็นบางคน ก็ยังไปคนเดียวนะครับศิลปินดังๆระดับประเทศแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยคือน้องเข้าใจว่าน้องอายุยังน้อยแต่ว่าเราเหมือนกับฝึกน้องไปในตัวนะครับเพื่อน้องที่จะแบบเผชิญกับสังคม เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอิ่มมองว่า ต้องปล่อยวางบ้างสำหรับคนที่จับจ้องหรือว่าจ้องจะจับผิดนะครับเนาะบางคนก็มาดราม่าอุ้มอิมบอกว่าอุ้มอิมไม่เป็นกลางซึ่งอุ้มอิมเป็นกลางนะครับคือเข้าใจว่าอุ๋งอิงเนี่ยเข้าใจพี่หมอนอิงพี่แองจี้แล้วก็พี่แองจี้ แล้วก็พี่หมอนอิงเนี่ยเข้าใจพ่อเอกแล้วก็น้องอุ๋งอิงเข้าใจแม่หน่อยนะครับที่แบบไม่ว่าอะไรก็เกิดดราม่าแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมิมองว่านะ ก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจแล้วกันนะครับไปให้ทางด้าน พี่บอนอิงนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ทุกคนเลยในองค์กรนะครับบอสโจเช่นเดียวกันนะทุกคนซึ่ง เชื่อว่าผ่านไปได้นะครับกับกระแสดราม่านี้เนาะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับทุกคนก็เอามาเป็นประเด็นได้สำหรับคนที่จ้องที่จะ มาคอมเมนต์เข้ามาตำหนิเข้าไปจับผิดอะไรแบบนี้นะครับเนาะ ก็มีบางคอมเมนต์นะที่มิมก็แอบคิดมีคนมาคอมเมนต์บอกว่ามีบางกลุ่มจะจ้องทำลายครูหมอนอิงใช่ไหม เนี่ยมันก็มีคอมเมนต์อะไรแบบนี้ครับทุกคนเยอะแยะมากมายไปหมดซึ่งอิมมองว่า นะเป็นการฝึกอุ๋งอิงไปในตัวครับซึ่งน้องจะได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีภูมิคุ้มกันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ก็เข้าใจคนที่เป็นห่วงแล้วก็เข้าใจ ทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิงเข้าใจทุกคนเลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเรา อยู่ในความเป็นกลางดีกว่านะครับเนาะ FC แฟนคลับเรา คือไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะเข้าใจคือเข้าใจทุกคนน่ะแต่ว่าบางทีก็ต้องให้เขาเป็นธรรมชาติบ้างสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับอุ้มอิมข่าวกระแสก็จริงๆไม่ได้อยากจะเอามาเป็นประเด็นอะไรอีกแล้วแต่ว่าก็มาพูดเพราะว่าบอสโจเนี่ยได้มีการแชทไปหาพี่หมอนอิงนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยนะครับ